ยกมือขึ้นไหว้ คุณยายคุณย่า ทุกท่านที่มา ที่นี่ ให้ถูกโฉลก โชคดี ให้เป็นเศรษฐี ทุกท่าน ถ้าคิดเงิน ให้ได้เงิน ให้ท่านเจริญ ก้าวหน้า หากท่านคิดขายค่า ให้มีกำไร ร้อยล้าน เสร็จงานกุศล ให้บุญจนมาถึงให้ถูกรางวัลที่หนึ่งรัฐบาล พระเอกคนพ่อชื่อโชกุน ผมขอขอบคุณ นะครับ ผมดังขัดแฟนแฟนขับขาดคนต้อนรับอยากไร ตั้งละเวลาที่มาการุณ ผมขอขอบคุณ อะไร ถ้าเกิดทางแคบหนูก็บอก
ไอ้หนูใจเย็นลูกเอ้ยใจเย็นใจเย็น
แม่อย่าเพิ่งโทร ฉันมา ถึงตัวจะดำก็ไม่ธรรมดาอย่าเพิ่ง เปิดหน้าไหน ถ้าเล่นไม่ดีให้พวกแกลุกด่าว่าเออไอ้ห่า เล่นดี
โอ้ นี่ ร้องซะแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย
มันไม่ได้ร้องตอนนี้มันร้องไห้แล้วนะ
เอาอยู่ลิเกที่เล็ก มาฟังเสียงเด็กตัวน้อยๆมันก็เก่งรถไม่ไกล มันปากไม่ใจเล็กหญิง ถ้าเล่นไม่ดีแล้วแกล่ะ เราก็แกอยากมาก็ได้
อ้าว แล้วทีอย่างนี้ไม่ร้องละเฟล
เอาเลยลูก
ร้องไหมเฟลร้องไหมครับ
อ่ะร้องเลยลูกร้องเลย
อ้าวหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับคุณน้อง
น้องเจ้าขามาลองทัก ลานตามนลักออกแล้ว มาส่งสำเนียงเสียงแจ้ว ล นยายดวงแก้วหน้าบาน หนูชื่อเจ้าขาหน้าขาว เป็นหลานน้าเต๋า ลุงอ๊อด ขอฝากชื่อหนู
เอาลงได้ไหมเฮ้ย
นิ้วบรรจง ตรงกลางใจ ท่านอยากได้ เออหน้านี้ หนูหลานต้นต้อยช่วยเมตตา โปรดเวทนา หนูที
ค่อยๆเดินลูกเอ้ยค่อยๆเดินลูก โอ้โห
โอ้
วิ่ง
ย ลูกหลานเยอะไปหมดเลยพี่แล้วปวดหัว
สวัสดีครับพี่ เอ้ยเออพี่ครับอันนี้หมู่บ้านเจ้าเจ็ดของเราหรือศูนย์อนุบาลเด็กเล็กครับเนี่ย
ไอ้